สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรานะคะ BYD กาญจนบุรีค่ะ
ผมวันนี้อยู่ที่ BYD กาญจนบุรีนะครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวขอ
อยู่ที่โชว์รูมกันเลยนะครับผมวันนี้
อ่า ได้เดี๋ยวขอแนะนำตัวนะคะ อันนี้นะคะป๋าเลียค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้แม่ติตีนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมซื้อรถที่โชว์รูม BYD กับเรานะครับผมคุณลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างครับ
อ่าเดี๋ยวให้คุณป๋าเลียแนะนำก่อนเลยค่ะ
สิ่งแรกที่จะได้ไปแน่นอนนะครับผมคือนี่ กรอบป้ายจาก BYD แท้
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมกรอบป้ายนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก
ค่ะ
BYD นะครับผม Rever Thailand ครับผม
แท้แน่นอนใช่ไหมคะป๋าเลียอ่าโอเคค่ะ
แท้แน่นอนครับผมอันนี้ครับแท้แน่นอนครับผมนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ไปแน่นอนนะครับผม
อืม
พรมปูพื้นนี่
อ่า
พรมปูพื้นนี่ต้องบอกว่าเป็นของ BYD เลยนะครับผมของแท้แน่นอนอีกเหมือนกันครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่า นำเข้ามาจากไหนคะนำเข้ามาจากไหนคะ
โอ้ตัวนี้ต้องบอกว่า import ครับ import เป็นของ import ครับผม
อ่า อ่า
แน่นอนครับคุณลูกค้าจะได้พวกนี้ไปแน่นอนครับก็คือเป็นสิทธิ์ของ Rever Care นะครับผม
อ่า
และก็อีกอย่างหนึ่งครับ แม่ติดตี
อ่า
สิ่งที่ได้ไปแน่นอนครับคือฟิล์มเซรามิกนะครับผมที่เรามีแถมให้ในทุกรุ่นเมื่อลูกค้าซื้อรถ BYD นะครับผม
อ่า อ่า อืมอืม
ซึ่งฟิล์มตัวนี้ต้องบอกเลยว่า กัน ยู วี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอ้โห
ของแท้แน่นอนนะครับผม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามีใบรับประกันให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่ออกรถกับเราไปนะ
อ่า ทดสอบได้ไหมคะทดสอบได้ไหมคะ
มีแผ่นทดสอบครับมีแผ่นทดสอบนี่
อ่า
ตัวนี้เป็นแผ่นทดสอบนะครับผมป้องกัน ยู วี ขนาดไหนนะครับผม
อ่า
อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับผมปึ๊บตัวนี้อันนี้คือแสง ยู วี นะครับผมอ่านี่คือแสง
อ่า
ยู วี ปึ๊บฉายเข้าไปปุ๊บอันนี้นะครับผมจะให้สังเกตว่าตัวนี้จะเป็นสีม่วงเลยนะครับนี่นี่นี่เป็นสีม่วงเลยครับ
อืม อืม อ่าค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าผ่านฟิล์มเรานะครับผมตัวนี้ นี่นี่ นี่ตัวนี้ผ่านฟิล์มเรานะครับผม
ค่ะ
ปึ๊บ จะเดี๋ยวจะให้ลูกค้าสังเกตว่าตรงที่มันมีฟิล์มอยู่นะครับผมมันจะไม่เป็นสีม่วงซึ่งป้องกันรังสี ยู วี นะครับผม นี่
อันนี้
นี่ครับผมจะไม่มีรังสี ยู วี
เดี๋ยวทดสอบให้ลูกค้าได้เห็นเห็นกันเลยนะคะเนี่ยมีการทดสอบก่อนที่จะอ่าไปติดตั้งให้ลูกค้านะคะไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
อ่า ใช่ อ่าฟิล์มที่ลูกค้าได้เป็นเกรดเซรามิกแท้นะครับผมป้องกัน
อ่า
ยู วี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับผมมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
มีอีกค่ะก็คือตัวนี้จะเป็นเรื่องของ Portable นะคะตัวนี้ก็คือเป็นของแท้แน่นอนค่ะยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะเนี่ยตัวนี้
อืม
แล้วจะมีอีกก็คือสายชาร์จ เอ ซี เคลื่อนที่ให้นะคะตัวนี้นะคะของแท้แน่นอนอีกเหมือนกันค่ะและที่สำคัญนะคะลูกค้าถ้าจะจองรถนะคะโอนเข้าบัญชีบริษัทได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะหลอกลวงอย่างใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อ๋อโชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่อ่าถ้าเกิดว่ามาจากในเมือง
อ่า อ่าค่ะ
เลยโรงเรียนวิสุทธ์มานิดเดียวนะครับผมก่อนถึงโฮมโปรอยู่ซ้ายมือครับผม
อ่า อ่าใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ถ้ามาจากทางท่าล้อ
ครับผมก็เลยเลยเลยทางวัดท่าล้อมาแล้วก็มายูเทิร์นก่อนถึงโรงเรียนวิสุทธ์นะครับผมยูเทิร์นกลับมาเจอเลยครับผม
อ่าก็ อ่า แต่แรก อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าอยากจะเข้ามาทดลองขับอะไรอย่างเงี้ยก็ทักเพจบริษัทได้นะคะ
อ่า เรามีทดลองขับทุกรุ่น
ใช่ค่ะ
ทักเพจบริษัทอ่าหรือว่าเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะ
อ่า
ส่งอ่าตั้งตั้งไว้ให้ว่าเฟซอ่า
อืม
ไลน์อะไรนะครับผม
อ่าอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยว
ติดต่อเข้ามาได้เลยทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวป่าเลียกับแม่ติตีขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ไปเตรียมรถให้กับลูกค้าท่านอื่นนะคะ
ใช่ มีลูกค้าพร้อมจะออกรถเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ